ผลการดำเนินงานโครงการผ่านระบบออนไลน์ของสำนักงานเกษตรอำเภอหนองบัวระเหว ประกอบด้วย โครงการศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร โดยวันที่ 19 มกราคม 2565 นายธินพล เฉลิมวสุธา นายอำเภอหนองบัวระเหว เป็นประธานในพิธีเปิดงานวันถ่ายทอดเทคโนโลยี เพื่อเริ่มต้นฤดูการผลิตใหม่ประจำปี 2565 เพื่อเป็นการเผยแพร่เทคโนโลยีและการผลิตข้าวที่ถูกต้อง ให้เกษตรกรได้มีความรู้และความเข้าใจ สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในพื้นที่ของตนเองได้ ภายในงานมีการจัดสถานีเรียนรู้ทั้งหมด 7 สถานี พร้อมทั้งมีการสาธิตการบินอากาศยานไร้คนขับทางการเกษตร การจัดงานในครั้งนี้ มีเกษตรกรในพื้นที่มาร่วมงาน 60 คน ณ ศูนย์สปก.เครือข่าย บ้านโนนย่านาง หมู่ที่ 7 ตำบลหนองบัวระเหว อำเภอหนองบัวระเหว จังหวัดชัยภูมิ นางสุดา ประยูรพันธ์ เกษตรอำเภอหนองบัวระเหว พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรอำเภอหนองบัวระเหว จัดกระบวนการเรียนรู้ให้กับเกษตรกรผู้นำครั้งที่ 1 โดยเน้นกระบวนการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง ตลอดฤดูการผลิต เมื่อวันที่ 14 มกราคม 2565 และครั้งที่ 2 เมื่อวันที่ 27 มกราคม 2565 โดยมีกลุ่มเกษตรกรเป้าหมาย 30 ราย ณ ศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร สปก.เครือข่าย ตำบลวังตะเฆ่ อำเภอหนองบัวระเหว จังหวัดชัยภูมิ โครงการส่งเสริมและพัฒนาวิสาหกิจชุมชน เมื่อวันที่ 28 มกราคม 2565 นางสุดา ประยูรพันธ์ เกษตรอำเภอหนองบัวระเหว พร้อมด้วยนางสาวพุทธชาติ สำราญวงศ์ นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการ จัดกิจกรรมส่งเสริมและพัฒนาวิสาหกิจชุมชน ภายใต้โครงการส่งเสริมและพัฒนาวิสาหกิจชุมชน มีเกษตรกรเข้าร่วม 10 ราย ณ สำนักงานเกษตรอำเภอหนองบัวระเหว จังหวัดชัยภูมิ โครงการพัฒนาอาสาสมัครเกษตรหมู่บ้าน โดยการจัดเวทีพัฒนาศักยภาพอาสาสมัครเกษตรหมู่บ้าน มีเกษตรกรจำนวน 6 รายเข้าร่วม เพื่อวิเคราะห์ตนเองและวางแผนการขับเคลื่อนงานอาสาสมัครเกษตร วางแผนการประเมินผลงานของ อกม. อบรมเพิ่มองค์ความรู้ เสริมสร้างความรู้ที่จำเป็นในการปฏิบัติงานตามบทบาทหน้าที่ของอาสาสมัครเกษตร จำนวน 2 ครั้ง ครั้งที่ 1 เมื่อวันที่ 21 มกราคม 2565 และครั้งที่ 2 เมื่อวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2565 ณ สำนักงานเกษตรอำเภอหนองบัวระเหว จังหวัดชัยภูมิ โครงการสร้างความเข้มแข็งกลุ่มการผลิตด้านการเกษตร กิจกรรมพัฒนาความเข้มแข็งของกลุ่มเกษตรกร พัฒนาศักยภาพผู้นำในการขับเคลื่อนงานกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรในชุมชน ได้จัดประชุมการขับเคลื่อนงานกลุ่มแม่บ้านเกษตรระดับอำเภอ จำนวน 5 ราย เมื่อวันที่ 20 มกราคม 2565 โครงการระบบส่งเสริมการเกษตรแบบแปลงใหญ่ วันที่ 30 ธันวาคม 2564 นางสุดา ประยูรพันธ์ เกษตรอำเภอหนองบัวระเว มอบหมายให้เจ้าหน้าที่เกษตรอำเภอหนองบัวระเว จัดอบรมโครงการระบบส่งเสริมเกษตรแบบแปลงใหญ่ ปี 2565 กิจกรรมวิเคราะห์จัดทำแผนรายแปลง และปรับปรุงข้อมูล กิจกรรมถ่ายทอดความรู้ เน้นการพัฒนาคุณภาพการตลาด และการจัดกลุ่ม โดยมีเกษตรกรเข้าร่วมอบรมจำนวน 59 ราย ณ แปลงใหญ่มันสำปะหลัง หมู่ที่ 5 ตำบลวังตะเฆ่ อำเภอหนองบัวระเว จังหวัดชัยภูมิ โครงการยกระดับแปลงใหญ่ด้วยเกษตรสมัยใหม่และเชื่อมโยงตลาด จำนวนแปลงใหญ่ที่เข้าร่วมโครงการจำนวน 9 กลุ่ม โดยแยกเป็น ข้าว โดยศูนย์วิจัยชุมแพ จำนวน 3 โครงการ งบประมาณรวม 5,436,600 บาท พืชไร่ พืชสวน โดยสำนักงานเกษตรจังหวัดชัยภูมิ จำนวน 6 โครงการ งบประมาณรวม 14,305,600 บาท โดยทุกกลุ่มได้ดำเนินการจัดซื้อจัดจ้างเสร็จเรียบร้อยแล้ว โครงการส่งเสริมการผลิตสินค้าเกษตรตามมาตรฐาน GAP วันที่ 25 มกราคม 2565 สำนักงานเกษตรอำเภอหนองบัวระเว จัดอบรมเกษตรกรเข้าสู่มาตรฐาน GAP ภายใต้โครงการส่งเสริมการผลิตสินค้าเกษตรตามมาตรฐาน GAP กลุ่มเป้าหมายเกษตรกรจำนวน 44 ราย ซึ่งเกษตรกรเป้าหมาย คือเกษตรกรที่เตรียมขอใบรับรองมาตรฐาน GAP ต่อไป และวันที่ 26 มกราคม 2565 ได้จัดกิจกรรมศึกษาดูงานหลักสูตรการพัฒนาเกษตรกรเข้าสู่ระบบคุณภาพและมาตรฐานสินค้าเกษตร GAP ณ วิสาหกิจชุมชนสมุนไพรบ้านดอนกอก หมู่ที่ 7 ตำบลโคกสะอาด อำเภอหนองบัวระเว จังหวัดชัยภูมิ วันที่ 9 กุมภาพันธ์ 2565 เจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรอำเภอหนองบัวระเว ลงพื้นที่เยี่ยมเยียนแปลงและติดตามให้คำปรึกษา แนะนำการตรวจประเมินแปลงปลูกพืชผสมผสาน โดยส่วนใหญ่เกษตรกรจะปลูกพืชหลากหลายชนิด ได้แก่ข้าว กะหล่ำปลี มะเขือเทศ และฝรั่ง ณ แปลงของนางดอกไม้คงกระพี้ เกษตรกรหมู่ที่ 4 ตำบลหนองบัวระเว จังหวัดชัยภูมิ โครงการเพิ่มประสิทธิภาพการควบคุมโรคใบด่างมันสำปะหลัง แบบครอบคลุมพื้นที่ วันที่ 13 มกราคม 2565 เจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรอำเภอหนองบัวระเหว ลงพื้นที่ตรวจประเมินแปลงพันธุ์มันสำปะหลัง ตามโครงการเพิ่มประสิทธิภาพการควบคุมโรคใบด่างมันสำปะหลัง แบบครอบคลุมพื้นที่ ณ บ้านห้วยยางดี หมู่ที่ 5 ตำบลห้วยแย้ อำเภอหนองบัวระเหว จังหวัดชัยภูมิ โครงการศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร ปี 2565 สมาชิก สดปช.จำนวน 30 ราย เงินทุนหมุนเวียนจำนวน 59,551 บาท ผู้ใช้บริการตรวจวิเคราะห์ดินจำนวน 272 ราย โครงการส่งเสริมการหยุดเผาในพื้นที่การเกษตร เมื่อวันที่ 15 ธันวาคม 2564 นายธินพล เฉลวสุธา นายอำเภอหนองบัวระเหว เป็นประธานเปิดการอบรมเกษตรกรภายใต้โครงการส่งเสริมการหยุดเผาในพื้นที่การเกษตร ปีงบประมาณ 2565 กิจกรรมส่งเสริมการหยุดเผาในพื้นที่การเกษตร การถ่ายทอดความรู้และพัฒนาศักยภาพเกษตรกร ให้สามารถเป็นวิทยากรด้านการทำการเกษตรปลอดการเผา ณ กลุ่มนาแปลงใหญ่ บ้านหนองม่วง หมู่ที่ 6 ตำบลโคกสะอาด อำเภอหนองบัวระเหว จังหวัดชัยภูมิ